ดีจ้ะ baby <coughs> ทุกคนรู้ยัง ตอนนี้เรามีไก่ดองเพชรขายแล้วนะราคาก็ถูกอีกต่างหาก กดใจ และเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็เข้า ID มาแล้วนะ ไก่ดองเพชรนี้มีเพชรขั้นต่ำ50,000 ขึ้นไป โอ้ของผมได้มา 67,000เลเวล 50 บวกบวกอ้อแล้วก็สุ่มตัว mythic แถมไปให้ บาง ID ก็อาจจะไม่มี บาง ID ก็อาจจะมี ถ้าเกิดมีเนี่ยก็ 1-2 ตัว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะเรามีเพชรไว้สำหรับสุ่มตัวได้อีกเพียบ อันนี้ก็ได้เพชรแถมมาเยอะมาก อย่างเราซื้อ 50,000 เนี่ย มันก็จะไม่ได้ 50,000 เป๊ะ มันก็จะแบบได้เศษแถมบวกๆอะไรงี้มาหน่อย แต่อันนี้เศษเยอะไปหน่อยนะพี่ โคตรเยอะเลยอะ ID สะอาดไม่เคยผูกเมลมาก่อน พร้อมผูกเมลผูกเบอร์ ขอลองทดสอบโชคสักครั้งหนึ่งนะครับ มา เรามาดู Battle Pass กันดีกว่า เหมือนจะปลดล็อกไว้ที่ 23 นะครับ ใครสนใจลิงก์ปักหมุดเลย ร้าน Happy Store ตัวนี้ราคา 190 บาท